วันนี้เรามาทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม นะครับ ก็จะได้เวลามงคลฤกษ์แล้วครับ เรียนเชิญท่านประธานได้ขึ้นแท่น รับความเคารพ ลูกเสือเรียนเชิญครับ
พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ โรงเรียนในตำบลระเวียง ได้จัด พิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติเป็นประจำทุกปี
ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านทั้งหลาย คงระลึกอยู่เสมอว่าเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและทั้งหลายผู้บังคับบัญชาทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มีพลามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอให้กิจการลูกเสือตำบลระเวียง จงมีความเจริญก้าวหน้าสถิ
เรียนบ้านคอ เสือสำรองเรียนบ้านคอนะครับอย่างสวยงาม นะครับ เข้มแข็งนะแม้ถึงจะเป็นลูกเสือสำรองแต่ก็เป็นลูกเสือสำรองที่ รับการฝึกนะครับอย่างเข้มแข็งนะครับ ต่อไปเป็นกองลูกเสือสามัญ ของโรงเรียนบ้านค้อนะครับกองที่สอง นะครับ เป็นระเบียบและเข้มแข็งครับ พร้อมยกมือครับแล้วก็ กองลูกเสือกองเนรีกองสุดท้ายครับของลูกเสือกองเนรีโรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยาครับ